มาสมัคร เข้าร่วมแข่งขันหรือว่าเลือกตั้ง ในตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอล พร้อมกับทีมงานบริหารนะคะก็ ด้วยวัตถุประสงค์ที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างฟุตบอลไทย คือให้มัน เป็นรูปธรรมที่ใกล้เคียงในการเป็นแถวหน้าของเอเชียให้มากกว่านี้ นะคะ นโยบายหลักๆก็คือเรื่องของการ เพิ่มรายได้ให้กับสโมสรต่างๆโดยเฉพาะลีกล่าง ไม่ว่าจะเป็น T1 T และ T3 ซึ่งรวมถึงการพัฒนาเยาวชน แบบเป็นรูปธรรมแบบเป็นมีแบบแผน ซึ่งเราก็มีบุคลากรที่มีคุณภาพเพื่อรองรับตรงนี้อยู่นะฮะ นอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของการขยายตลาด ฐานผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นการทำ marketing ออนไลน์ หรือว่าไม่หรือการมี marketing pool เพื่อทำให้สโมสร ที่ยังไม่เข้มแข็งเนี่ยสามารถ จับปลาได้ด้วยตัวเอง ไม่ใช่ต้องรอพึ่ง ผู้บารมี หรือสปอนเซอร์ที่ร้องขอ ไป ปีต่อปีเดือนต่อเดือน ที่สำคัญก็คือว่า หลักของพื้นฐานของการบริหารก็จะเป็นเรื่องของการทำให้การบริหารแบบเป็นกลางมีความสุจริตและเป็นกลางต่อสโมสรต่างๆโดยนำประโยชน์ของส่วนรวมเป็นสำคัญ นั่นคือเป้าหมายของทีมชาติไทยจะต้องเป็นแถวหน้า ของเอเชีย
จุดเด่นของทีมพี่พอลลีนครับขอให้พูดถึงจุดเด่นหน่อยว่าเอาอะไรที่เหลือบ้าง
ก็จุดเด่นของทีมนะครับก็คือว่า เราประกอบด้วยบุคลากร หลายด้าน และพร้อมทำงานจริงไม่ใช่ เข้าประชุมเพียงอย่างเดียว คือสมาคมฟุตบอลเนี่ยมันควรจะต้องประกอบไปด้วยบุคลากรที่ คนที่เป็นสภากรรมการเนี่ยควรจะทำงานจริงได้ ไม่ใช่ดูแลแต่ผลประโยชน์หรือว่า แอเรียหรือพื้นที่ของ สโมสรตัวเอง เพราะนั้นถ้าเรามีทีมงานที่เป็นส่วนกลางและเป็นสมาคมฟุตบอลที่ดูแล ผลประโยชน์ทั้งผลประโยชน์ ในแง่ตัวเงินและผลประโยชน์ในแง่อื่นๆในแง่ความรู้สึกในแง่ของความเที่ยงธรรม เราเชื่อว่าเราทำงานเป็นตัวกลางได้ดีกว่า และนอกจากนั้นนะครับก็คือว่า เรา ซึ่งแน่นอนทุกคนก็รักบอลไทยนั่นแหละ แต่ว่าความตั้งใจจริงของเรา ถึงแม้ว่าหลายคนจะมองอย่างไรก็ตาม แต่เราคิดว่า ถ้าเราใช้วิธีเดิมๆในการ คัดสรรคนมาบริหาร ผลลัพธ์มันก็เป็นแบบเดิมเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา และเราก็พายเรือวนในอ่างเนี้ย หรือว่าแข่งรถในลูปเดิมเนี้ย สมองเราก็เลยคิดว่า มันต้องวนเหมือนเดิม สมองคนปกติทั่วไปอ่ะพอวนไปวนมามันก็ไม่รู้ว่าวนไปทำไมแต่มันก็วนไปเหมือนเดิม แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างเราต้องหันกลับมามองว่ามันควรจะเปลี่ยนรถหรือมันควรจะเปลี่ยนเส้นทาง ทุกวันนี้เราจะคิดแค่ว่าเปลี่ยนรถ แต่มันถ้ารถดีแค่ไหนถ้ามันวนลูปเดิมเหมือนวนสนามราชมังคลาเนี่ยเดี๋ยวมันก็กลับมาที่เดิม สำคัญที่สุดคือต้องเปลี่ยนเส้นทาง และเราพร้อมที่จะเปลี่ยนเส้นทาง ของฟุตบอลไทย ให้ดีกว่าเดิม ไทยมันมีคน ที่มีความรู้ความสามารถอีกเยอะนะ แล้วก็ ขึ้นอยู่ว่าคุณจะมองคุณสมบัติไหน ถ้าคุณมองแค่คุณสมบัติของการมีสตางค์ คุณอาจจะพูดแบบนั้นได้ แต่ถ้าคุณมองในคุณสมบัติของความรู้ความสามารถความรักความตั้งใจความเป็นกลาง พอลินไม่เห็นด้วย แต่ก็เป็นสิทธิ์ของท่านที่ท่านจะพูด จะให้พี่หนุ่ย และพี่หล่อได้พูดด้วยนะครับเพราะว่า สิ่งที่พอลิน ได้รับคำถาม หรือแม้แต่พี่หนุ่ยเองก็ได้รับคำถาม ว่ามาเจอกันได้ยังไง แต่จริงๆแล้วพอลินรู้จักพี่หนุ่ยมา20 กว่าปี นะครับ ตั้งแต่หน้าตายังหล่อกว่าพี่หนุ่ย <laughs> ก็คือพอลินอยู่ในวงการฟุตบอลมานานมากนะคะ รู้จักพี่หนุ่ยแล้วก็พี่หนุ่ยเป็นไอดอลตั้งแต่เด็ก แต่ว่า สาเหตุที่ดึงพี่หนุ่ยมาในทีมงานครั้งนี้ก็เพราะว่า หนึ่งในนโยบายหรือเป้าหมายของเราคือการเป็นแถวหน้าของเอเชีย1 ใน 4ของเอเชียเนี่ย พี่หนุ่ยเนี่ยเป็นระดับดาราเอเชีย พี่หลอก็เป็นระดับดาราเอเชีย ในยุคสมัยนั้นคือเราใกล้เคียงกับความเป็นแนวหน้าของเอเชียที่สุดและเราจะเอาบุคลากรที่ไหนมาทำให้ไทยเป็นแนวหน้าของเอเชียถ้าไม่ใช่ดาราเอเชีย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสาเหตุ แล้วก็ทั้งสองท่านก็เป็นคนที่ทำงานฟุตบอล โดยที่ไม่ได้สร้างภาพไม่ได้มีใครรู้เท่าไหร่ ว่าไปสอนฟุตบอลในระดับเยาวชนในระดับรากหญ้ามากน้อยแค่ไหนนี่เดี๋ยวแกก็จะต้องไปต่อ ก็คือไม่มีหยุดแล้วก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์ เพราะนั้นเนี่ยบุคลากรแบบนี้ พอลินจะใช้วิธีการพัฒนาเยาวชนโดยใช้บุคลากรของไทย เป็นหลักเพราะมันจะเกิดการต่อยอดจากประสบการณ์ของเขา นะคะแล้วก็พัฒนาไปสู่มัธยม ฟุตบอลทั่วประเทศ เดี๋ยวขอเชิญพี่หนุ่ย ครับก็
ต่อหนุนหลังคนเท่าไหร่ครับ
พอลินเนี่ยเคารพ ทุกสโมสรนะครับเหมือนเป็นผู้ที่จะมีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย เราก็ไม่อยากจะไปบอกว่าเราจะมีกี่สโมสร ในการสมัครก็ต้องมีสโมสรรับรอง3สโมสร และเราก็เดินไปสู่จุดวันเลือกตั้ง ซึ่งที่เราพูดคุยแน่นอนก็มีอยู่นะครับแต่ว่า เราจะเดินไปสู่จุดวันเลือกตั้งเนี่ยอีก2 เดือนกว่าๆข้างหน้าเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้ และที่สำคัญก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่า ถึงแม้จะไม่ได้สักคะแนนเดียว นะ เราก็ต้อง ยอมรับการตัดสินใจของสโมสร ว่าเขาจะเอาแบบนี้แต่พอลินก็ย้ำว่าถึงแม้เราจะเป็นทางเลือกแต่เราเป็นทางเลือกที่เราไม่เคยมี สมาคมฟุตบอลไม่เคยมีทางเลือกแบบนี้ เพราะว่าทุกคนหัวหดไม่กล้าออกมาสู้ ไม่กล้าออกมาคิดจะเปลี่ยนแปลง และพอเข้ามาก็ถูกสบประมาทถูกบล็อก ทุกวิถีทาง ที่จะให้เดินไม่ได้ สำหรับพอลินคิดว่าที่พูดคุยเนี่ย เป้าหมายเนี่ย10 คะแนนขึ้นไปเนี่ย ทำได้ หมายถึง10 คะแนนที่จะเลือกขึ้นไปนะแต่ว่าเราก็ต้องเดินไปสู่จุดนั้น แล้วก็ย้ำอีกทีถึงแม้จะได้เป็น0 คะแนน เราก็ไม่เสียใจ เพราะว่า เราต้องการสื่อสาร กับประชาคมฟุตบอลว่า นโยบายหรือว่าสิ่งที่ควรจะทำกับฟุตบอล คืออะไร ไม่ใช่เปิดตัวหรือว่ามาเพื่อสร้างกระแสเพื่ออยากดัง เพราะเราต้องการที่จะทำงานจริงๆแม้ไม่ได้วันนี้ เราก็ยังไม่แพ้ และพอลีก็ไม่เคยคิดว่าจะแพ้ เวลาแข่งฟุตบอลแล้วมันแพ้มันก็ต้องแพ้ แต่เราไม่ยอมแพ้แล้วเราก็จะ ทำงานด้านฟุตบอลต่อไป
ขออนุญาตเสริมพี่พอลีนนะครับ วันนี้เป็นวันเริ่มต้นของพวกเรา แล้วก็นโยบายทั้งหมดมันถูกเขียนมากันมานานแล้วนะครับ เราก็ไม่ได้ขึ้นกันมาคิดวันนี้แล้วมารวมตัววันนี้ นโยบายพี่พอลีนเนี่ยรวบรวมจากผู้มีความสามารถจากอาชีพเนี่ยมาเขียนเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปนะครับ เสียงที่มีอยู่ตรงนี้จะเป็น3ที่จะเป็น0ก็ตามนะครับ เราจะเริ่มเดินสาย ตามสโมสรที่อยากให้เราไปแชร์แผนงาน ซึ่งเราก็หวังว่าสโมสรที่มีสิทธิ์ทั้งหมด